ทำเวลาได้หลายเอาช่างขอได้ทำเด้อขอทีมงาน เทพสวรรค์จากน้ำยืนโดยป๋าล้อมจงโชคดี
3 2 1 ไป
บังไฟขึ้นฐานบังเปิดงานจุดไปแล้วล่ะ เจยเอาโพยมา ไป ไปครับครับ ไปอีก พออยากจึกจักครับ
อ้าวเป็น เคนะครับเบิ่งก่อนนะครับมันคือจังเล่าพับดีละ
โอ้ข้อแกงรุนแรงครับ
บินไว้สูงครับ เป็นบั้งไฟเล่าพับนะครับ พับอยู่หัวผม
พอลูกที่บินไปสูงท่าน
เบิ่งมาเบิดควันแล้วจิลงท่าไหนครับ
ใส่หัวเป็นตัวรอดเลยครับ เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปครับหัวบินไปสูง
หัวแล่นเลย
ไฟลุก เล่าภาพนะครับ ถ้าภาษาเราค่อยจะเก่าบอกว่าเจ๊ล็อกต๊อก
หางด้านขวาหัวด้านขวา มันอยากเอียงเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟบังหักครับ
มันเผาล่างพอได้ครับเพราะเรา